สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Jungle Survival Navy Shield เป็นพวกทหารนาวิกโยธินนะ ใช้คำว่า Jungle Survival ก็พวกเอาชีวิตรอดในป่าประมาณนี้แหละ เป็นตุ๊กตาทหารพลาสติกธรรมดานะ มีมาให้ 5 ตัว 5 สี ขยับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลย เป็นตุ๊กตาเปล่าๆครับ เนื้อพลาสติกดีนะ ข้างในกวง น่ารักไปอีกแบบตั้งได้นะ ชุดนี้ เหมือนกันทุกตัวเลยครับ สีหน้าก็เหมือนกันนะ ต่างกันแค่สีเท่านั้นเอง มาดูสีแดงบ้าง ชุดนี้น่าจะให้พวกอาวุธหรือว่าพวกของที่เอาไว้เอาชีวิตรอดในป่าได้นะ อย่างพวกขวาน มีดพร้าอะไรแบบเนี้ย นี่ให้แต่พวกตุ๊กตาทหารมาให้เท่านั้นเอง สีสุดท้าย สีน้ำตาล โอ้ เสียดายนะแบบชุดนี้น่าจะให้พวกอุปกรณ์เอาชีวิตรอดด้วยครับ ถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้แล้วก็ใช่เลยนะครับ เป็นของเล่นแผง หาซื้อได้ตามร้านค้าหน้าโรงเรียนนะครับ ชุดนี้ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ